โอเควันนี้นะครับ ลูกค้าก็เอาเครื่องกลึงมาซ่อมครับ รุ่นขายดี เอส แอล สามร้อยคูณสองครับผม เครื่องนี้ก็ซื้อไปห้า ห้าปีกว่าแล้วนะครับผม อาการไม่มีอะไรครับสายพานขาดครับผม อะไรมีซ่อมได้นะครับผม ตัวนี้ก็เอาไปทำเครื่องมือแพทย์นะครับ ชิ้นส่วนเล็กๆนะครับผม ไปซ่อมอุปกรณ์ อ่านี่ทีมงานก็กำลัง set up อยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายพานนะครับผม อะไรมีครบก็จัดการได้ครับผม
นี่ให้ดูฟีดด้วย
เดี๋ยวรอกลับได้ ฟีดก็น่าจะเรื่องทำความสะอาดแล้วครับผม เพราะว่าตัว รางเราไม่มีน้ำมันหล่อนะครับ แล้วก็เศษอาจจะเข้าไปอัดตามสกรูข้างล่างนี้ฮะ ถ้าเกิดมีเศษเข้าไปอัดก็จะทำให้ overload ของเครื่องเยอะนะครับผม
ก่อนปีใหม่ไม่ได้มาก็เลย
อ่าลูกค้าบอกติดโควิดไม่ได้มา